สวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศตรีหญิงกิษมน เนตรสว่าง ผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RTARF Weekly Digest ที่จะเป็นรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย ระดมกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว ผู้บัญชาการทหารสูงสุด สั่งการให้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือผู้ที่ติดภายใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ที่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหว ยุทโธปกรณ์ประกอบด้วย รถเจาะกระแทก รถตรวจการ รถกู้ภัยขนาดใหญ่ รถอัดอากาศ ชุดอุปกรณ์ระบบเชือกและรอก เครื่องค้นหาผู้ประสบภัยด้วยเสียง และบอลลูนลายในการค้นหาผู้รอดชีวิต และเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมค้นหาและกู้ภัย ยู เอส เอ อาร์ หรือ Urban Search and Rescue กองทัพไทย ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาในวันแรก โดยสามารถค้นหาและตรวจพบสัญญาณชีพผู้ประสบภัยในซากอาคารจำนวน สอง พื้นที่ โดยทีมค้นหาและกู้ภัย ยู เอส เอ อาร์ จากกองทัพไทย ยังจะคงปฏิบัติภารกิจณจุดเกิดเหตุจนกว่าจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้สำเร็จ หรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ในขณะที่ทีม Medical Emergency Response Team ได้จัดตั้งที่ทำการสนามในพื้นที่รองรับผู้บาดเจ็บ และเข้าประสานงานโรงพยาบาลท้องถิ่น เพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยเข้ารับรักษาในขั้นต่อไป และข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวร ร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์เจ็ด และกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน และเฝ้าตรวจบริเวณไร่ข้าวโพด บ้านไร่ดอนชัย ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ได้ตรวจพบกลุ่มคนต่างด้าว จำนวน สิบห้า คน เป็นบุคคลสัญชาติจีน สิบสอง คน และบุคคลสัญชาติมาเลเซีย สาม คน ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว จึงได้แสดงตัวเข้าจับกุมและควบคุมทั้งหมดมาซักถาม และนำส่งให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และทั้งหมดนี้คือข่าวประจำสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่กับรายการ RTARF Weekly Digest ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ